วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนูเค้กกล่องสลิ่มน้ำกะทิ เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริงค่ะ เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะเริ่มกันที่การทำเค้กชิฟฟ่อนกันค่ะ ใส่แป้งเค้กลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด เกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่เฉพาะไข่แดง น้ำและน้ำมันพืช คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นใส่ไข่ไก่เฉพาะไข่ขาว ตีพอขึ้นฟู ใส่ cream of tartar และน้ำตาลทราย ตีต่อจนขึ้นฟูตั้งยอด นำใส่ลงในส่วนผสมของแป้ง ค่อยๆ ตะล่อมให้เข้ากันเบาๆ เทใส่ถาดอบ ปาดให้เรียบ นำเข้าอบไฟ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 12-15 นาที จนกระทั่งสุก นำออกจากถาดอบ พักไว้ให้เย็นลง ตัดใส่กล่อง เตรียมไว้ ต่อไปเราจะมาทำสลิ่มน้ำกะทิกันค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด คนให้เข้ากัน เติมน้ำตาลปี๊บ กะทิ และน้ำ คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ ใส่สลิ่มสำเร็จรูป คนให้เข้ากัน ตักสลิ่มน้ำกะทิใส่กล่องที่ใส่เค้กชิฟฟ่อนที่เตรียมไว้ รอจนวุ้นเซ็ตตัว พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูเค้กกล่องสลิ่มน้ำกะทิ เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ